รายการนี้ครับก็มุ่งเน้นในเรื่องของสาระทองคำล้วนๆนะครับ แล้วก็มีแผนการซื้อขายทองคำให้กับนักลงทุนทุกอาทิตย์นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจให้ผม สำหรับคลิปวันนี้ครับ เอาไปใช้นะครับ ประกอบการลงทุนเนี่ยในเรื่องของทองคำเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ ห้าวันหลังจากนี้ไปนะครับ ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาทำรายการเนี่ยช่วงประมาณวันพุธหรือไม่ก็วันพฤหัสอีกทีหนึ่งละกันนะครับ โอเค ย้อนกลับไปนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันก็เคลื่อนไหวไซด์เวย์นะครับ ตามที่ผมบอกเอาไว้แล้วนะครับ ที่สำคัญเนี่ยทองคำเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะ rebound ขึ้นไปยืนเหนือราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญได้นะครับ ทองคำเนี่ยมันจึงยังไม่เป็นขาขึ้นระยะกลางแบบเต็มตัวนะครับ แล้วก็แน่นอนครับอาทิตย์นี้ครับ ก็คงจะไม่เหมือนอาทิตย์ที่แล้ว ทองคำเนี่ยนะครับหมดเวลาไปแล้วสำหรับในเรื่องของตลาดไซด์เวย์นะครับ ตอนนี้ทองคำเนี่ยจะกลับเข้าสู่โหมดที่จะเลือกข้างแล้วในอาทิตย์นี้นะครับ จะเป็นพลุสีเขียวหรือน้ำตกสีแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันได้เลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปของหมอดูทองคำนะครับ อย่างที่ผมเคยเกริ่นเอาไว้เมื่อคลิปเฉพาะกิจนะครับว่า สำหรับคลิปผมเนี่ยนะครับไม่มีการตีกราฟโชว์นะครับ แล้วก็ไม่มีการโชว์เทคนิคกราฟใดๆให้เห็นนะครับ ก็มีแต่มาพูดคุยบอกถึงจุดเข้าซื้อเข้าขายจุดเป้าหมายทำกำไรต่างๆนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ จด แล้วก็ตั้งใจฟังละกันนะครับ ถ้าเกิดฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปฟังใหม่นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านครับ ก็คงไปหาดูได้นะครับ ตามคลิปอื่นๆนะครับ ที่เขาตีกราฟให้เห็นละกันนะครับ ผมเชื่อว่านักลงทุนจำนวนมากไม่ได้สนใจกราฟนะครับ สนใจแค่ว่าจุดไหนคือจุดเข้าซื้อ จุดไหนคือจุดเข้าขาย แล้วก็เป้าหมายกำไรอยู่ตรงไหนแค่นั้นมากกว่านะครับ ผมจึงคิดว่าไม่จำเป็นต้องมานั่งตีกราฟให้ปวดหัวเล่นนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะดูเป็น บางคนอาจจะดูไม่เป็นก็ตามเนี่ยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยจดแล้วก็นำไปใช้เลยนะครับ จะดีที่สุด โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกสี่ นะครับจะมีดังนี้ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับปัจจุบันครับณเวลานี้ตอนนี้นะครับทองคำเนี่ยเป็นเทรนขาลงทั้งระยะกลางบวกยาวนะครับฟังไม่ผิดครับตอนนี้ทองคำนะครับเป็นเทรนขาลงแล้วทั้งคู่นะครับแต่จะสับขาหลอกไหมจะสับขาหลอกตอนไหนเดี๋ยวไปฟังกันต่อครับ ข้อที่สอง จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญเหมือนเดิม เห็นไหมว่าด่าน หนึ่งเจ็ดเก้าสอง เนี่ยมันเป็นด่านที่สำคัญมากแล้วตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยมันปิดตลาดเมื่อวันศุกร์เนี่ยที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ ราคาห่างกันไม่เยอะนะครับถ้าเกิดเปิดตลาดมาวันจันทร์แล้วทองคำเนี่ยมันสามารถดีดตัวขึ้นไปเนี่ยยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญได้ ในเวลาประมาณ สามสิบ นาทีหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยนะครับแน่นอนว่าท่านจะโดนตลาดทองคำเนี่ยสับขาหลอกทันทีเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางทันทีนะครับแต่ตอนนี้ณเวลานี้เนี่ย มันยังไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญได้ฉะนั้นแล้วต้องตีแบบฟันธงก่อนว่าทองคำยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวอยู่นะครับ เอ่อ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนของขาขึ้นระยะยาวนะครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ ข้อที่สามครับ ในอาทิตย์นี้ครับ นักลงทุนทองคำครับต้องระมัดระวังสองจุดสำคัญนะครับมีสองจุดสำคัญในอาทิตย์นี้ที่ท่านต้องระวังให้มากๆ จุดแรกเลยครับ ก็คือจุดที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญ ถ้าเกิดทองคำเนี่ย เปิดตลาดมาดันหลุดลงมาต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญได้ในเวลา สามสิบ นาทีหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยนะครับ มันจะเกิดแรงเทขายระลอกสองนะครับซึ่งเป้าหมายกำไรเนี่ยที่มันจะสามารถปรับตัวลงไปได้เนี่ยมันจะอยู่ที่เป้าหมายกำไรประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญนะครับมีโอกาสไปถึงตรงจุดนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เป้าหมายกำไรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญเนี่ยมีโอกาสไปถึงจุดนี้เนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จุดที่สองครับ ก็คือจุดราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เก้าสิบสอง เหรียญที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกนะครับตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปได้ครับแน่นอนว่าเทรนขาขึ้นระยะกลางครับมันจะกลับเข้ามาทำงานเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยจะขึ้นต่อนะครับไปที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญฟลุกจริงๆนะครับทองคำเนี่ยอาจจะขึ้นไปจุดสูงสุดเนี่ยที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญเลย ข้อที่สี่นะครับ นั่นแปลว่ากรอบทองคำในอาทิตย์นี้นะครับมันแคบตัวลงแล้วนะครับมันจะวิ่งอยู่ในกรอบราคาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำเนี่ยก็จะวิ่งกันยาวๆข้างนั้นกันไปเลย ข้อที่ห้าครับ สรุปให้ในช่วงแรกนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าตราบใดที่ทองคำเนี่ยนะครับมันยัง rebound ขึ้นไปยืนเหนือราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญยังไม่ได้นะครับ ยังให้น้ำหนักทองคำเนี่ยเป็นขาลงอยู่นะครับหรือว่าให้เน้นเปิดขาย sell ต่อไปก่อนนะครับและถ้าเกิดสามารถหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญลงไปได้นะครับเปิดขาย sell ตามต่อไปเลยครับฟันกำไรต่อเนื่องได้ถึงระดับราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ แต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งในอาทิตย์หน้านี้นะครับ ทองคำเนี่ยมันสามารถดีดตัวขึ้นไปทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญขึ้นไปได้ อย่ากลัวนะครับอย่ากลัวที่จะเปิดซื้อตามขึ้นไปนะครับไม่ต้องกลัวจะติดดอยนะครับถ้าเกิดทะลุ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง ขึ้นไปได้เนี่ยเปิดซื้อตามขึ้นไปเลยครับแสดงว่าตลาดเนี่ยมันสับขาหลอกนะครับเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยมันกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับโอกาสที่จะไปปิดกำไรประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญเนี่ยอันนี้ไม่ยากเลยนะครับที่สำคัญครับ ถ้าเกิดมันยืนเหนือ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง ได้เนี่ยนะครับโอกาสที่มันจะไปทดสอบด่านราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญเนี่ยมีสูงมากเพราะทองคำเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาวด้วยถ้ามันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางแล้ว แผนการซื้อขายทองคำครับในรูปแบบของ Gold Spot หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนครับก็จะมีดังนี้ เอาภาพรวมก่อนนะ ภาพรวมเนี่ยกรอบทองคำเนี่ยมันจะวิ่งในกรอบราคา หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ ถึง หนึ่งเจ็ดเก้าสอง นะครับน้ำหนักเนี่ยให้ไปทางฝั่งเปิดขาย sell มากกว่านะครับถ้าเกิดมันยัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งเจ็ดเก้าสอง นะครับให้เล่น sell เอาไว้ก่อนปลอดภัยกว่า สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาขึ้นหรือว่าติดดอยอยู่ตอนนี้นะครับเล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่หนึ่งครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญข้อที่สองครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญข้อที่สามครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เหรียญทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญ ข้อที่สี่ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ เหรียญ ข้อที่ห้าครับไม้สุดท้ายครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญได้เลยนะครับฟลุกจริงๆเนี่ยอาจจะไปจบที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ ข้อที่หกครับ ขีดเส้นตายครับให้กับชาวดอยที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญ ตราบใดที่ทองคำเนี่ยยังหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ ไม่ได้นะครับก็หรือว่ามันยังยืนเหนือราคานี้ได้อยู่เนี่ยโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะมีลุ้นขึ้นไปต่อเนี่ยนะครับก็จะมีสูง ประกอบกับถ้าเกิดทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญได้ด้วยนะครับก็แรงคูณสองครับทองคำดีดตัวขึ้นเลยแต่ แต่นะครับถ้าเกิด บังเอิญนะครับทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญลงมาได้เนี่ยนะครับชาวดอยเนี่ยนะครับก็ควรจะต้องเตรียม hedging port เอาไว้อย่างน้อยๆหนึ่งในสามหรือว่าครึ่งหนึ่งของพอร์ตเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อป้องกันพอร์ตแตกนะครับเพราะถ้าหลุดลงไปได้รอบนี้เนี่ยน่าจะลงลึกพอสมควรทีเดียว สำหรับท่านที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับหรือว่าติดเหวตอนนี้นะครับเล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่หนึ่งนะครับก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวนะครับฟันธง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่าตราบใดที่ทองคำนะครับ มันยัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งเจ็ดเก้าสอง เนี่ย โอกาสที่ทองคำเนี่ยมันจะลงต่อเนี่ยมีสูงมากกว่าขึ้นไปนะครับแล้วตอนนี้ทองคำเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวเป็นแบบ sideway down นะครับไม่แบบอาทิตย์ที่แล้วนะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันคือ sideway ขึ้นขึ้นลงลงกลับไปกลับมาราคาเดิม แต่รอบนี้เนี่ยมันเป็น sideway down sideway down ก็แปลว่ามันอาจจะขึ้นสาม ลงห้า หรือขึ้นห้าลงสิบแบบนี้เลยนะครับ ข้อที่สองนะครับก็ตั้งเปิดขาย sell stop นะครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญ หลุดลงไปได้ครับสัญญาณเทขาย sell ครับมันจะทำงานต่อนะครับก็เป้าหมายกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เหรียญ ข้อที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก เหรียญหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ ข้อที่สี่ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญแล้วก็ข้อที่ห้าครับไม้สุดท้ายครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม เหรียญครับถ้าเกิดหลุดลงไปได้นะครับทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะลงไปแบบ กู่ไม่กลับเลยนะครับอาจจะลงไปถึงระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญเลยนะครับน่าจะถึงบริเวณนี้ได้ไม่ยาก ข้อที่หกนะครับก็ชาวดอยครับ สวดมนต์เอาไว้ก่อนละกันนะครับว่า อย่าให้ทองคำเนี่ยนะครับมันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เหรียญนะครับย้ำนะครับไม่ใช่ชาวเหวต้องสวดมนต์นะครับชาวดอยนะครับต้องสวดมนต์รอเลยว่าถ้าทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เหรียญได้ในสัปดาห์นี้นะ โหอันเนี้ย game over เลยนะครับอวสานชาวดอยเลยนะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยน่าจะกลับลงไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญหรือต่ำกว่านั้นได้เลยนะครับ ก็มันก็คงกลับไปราคาเดิมที่มันเคยมาจากอาทิตย์ก่อนนู้นนะครับที่ทองคำเนี่ยมันลงมาแบบเป็นร้อยๆเหรียญนะครับก็อาจจะกลับไปราคาเดิมตรงนั้นได้ฉะนั้นแล้วเนี่ยลุ้นครับอย่าให้หลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสามแปด ดีที่สุดครับ จบนะครับ ก็สรุปคำแนะนำวันนี้ให้เลยละกันนะครับว่าโดยความเห็นส่วนตัวนะครับก็อาจารย์เติ้งครับขอเลือกยืนข้างฝั่งเปิดขาย sell ในอาทิตย์นี้นะครับตราบใดที่ทองคำเนี่ยมันยัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญเนี่ย ผมยังเทใจให้ฝั่งขาย sell เอาไว้ก่อนละกันนะครับแต่ถ้าเกิดทองคำครับมันพลิกเกมทะลุเหนือ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง ขึ้นไปได้ครับอย่างที่บอกครับอย่าไปกลัวครับกลับหน้าเล่นเลยครับเล่นเป็นฝั่งเปิดซื้อ buy แทนเลยนะครับตามน้ำขึ้นไปก่อนนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยถ้าทะลุ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง ได้ในรอบนี้เนี่ยโอกาสจะขึ้นไปทดสอบด่าน หนึ่ พันแปดร้อยสามสิบ เหรียญเนี่ยมีสูงมากนะครับ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนเทรนจากขาขึ้นระยะกลางเนี่ยไปทดสอบเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวอีกทีหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ ถ้าเห็นแบบนี้แล้วอย่านั่งมองเฉยๆนะครับฉวยโอกาสทำกำไรฝั่งไหนได้ก่อนก็ทำไปเลยนะครับ ฉะนั้นอย่านั่งอ้าปากค้างทำตาปิบๆนะครับ กล้าๆกลัวๆไม่กล้าเล่นนะครับ เพราะ อาทิตย์นี้ครับทุกอย่างเนี่ยภาพมันชัดเจนแล้วนะครับ เล่นตามแผนที่ให้ไปเนี่ยนะครับ อุ่นใจได้เลย โอเค จบจริงแล้วสำหรับ Gold Spot เดี๋ยวมาดูในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างครับว่ามีแผนอย่างไร สำหรับนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ก็มีแผนการเล่นดังนี้นะ ข้อที่หนึ่งนะครับ ให้นักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ย เข้าใจก่อนว่า ทองคำแท่งออนไลน์ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเทรนขาลงเหมือนกันนะครับ ข้อที่สอง ทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า ครับ จะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ครั้งหนึ่งเนี่ย ราคาทองคำต้องผ่านด่าน สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะมีแรงซื้อกลับมา และก็ถึงจะสามารถขึ้นไปต่อได้ถึง สองหมื่นแปดพันสามร้อย แล้วก็ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทได้เลย ข้อที่สามนะครับ สิ่งที่น่ากลัวของทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า ครับ ในอาทิตย์นี้ก็คือ ถ้าเกิดทองคำแท่งออนไลน์ครับ หลุดต่ำกว่าราคา สองหมื่นแปดพัน บาทลงมาได้นะครับ มันจะเกิดแรงเทขาย sell อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะลงไปถึงระดับราคา สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ถึง สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทได้นะครับ ฉะนั้นแล้วจุดนี้เนี่ยใครรอฉวยโอกาสที่จะเข้าซื้อนะครับ ก็ซื้อตรงจุดนี้ได้ ข้อที่สี่ครับ ฉะนั้นครับ ถ้าเกิดถามว่าอาทิตย์นี้ครับ ทองคำแท่งออนไลน์ควรเล่นข้างไหนนะครับ ตอบชัดๆไปเลยครับว่าให้เน้นฝั่งขายฝั่งเปิด sell เอาไว้ก่อนละกันนะครับตราบใดที่ทองคำเนี่ยมันยัง rebound ขึ้นไปยืนเหนือ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทยังไม่ได้นะครับ เน้นขาย sell ไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดเกมพลิกนะครับ ทะลุ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้ครับ ก็เข้าซื้อ buy ตามไปเลยครับ ตามแผนที่ให้ไว้เมื่อกี้เป๊ะเลยนะครับ ก็คงมีแค่นี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรพูดมากครับวันนี้นะครับ ก็คง รอดูว่าในช่วงจันทร์อังคารพุธเนี่ยนะครับ ทองคำจะเป็นไปตามแผนที่วางไว้ให้หรือไม่อย่างไร ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ยครับ เดี๋ยววันพุธหรือไม่ก็พฤหัสเนี่ย ผมจะกลับเข้ามาใน YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการลงทุนทองคำครับ สวัสดีครับ